หลายคนประสบปัญหาเรื่องของ Facebook ป้อนตามคำบอกบน iPhone กันนะครับ ก็ผมก็ไปอ่านวิธีการของเพื่อนๆกันมาลองมาทำกันดูดีกว่าว่าแก้ไขกันได้ไหมนะครับ อ่านเจอเลยลองด้วย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ ก็ไปที่แอป
โฟลเดอร์ชาพินโฟลเดอร์ Facebook
Facebook นะครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
หนึ่งนิ้วแตะ2ครั้งเพื่อเปิดเข้ามา
Facebook รูปโปรไฟล์ปุ่ม
แล้วก็ไปหา
สร้างโพสต์ปุ่ม
สร้างโพสต์เขาบอกว่าในคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไม่เป็นกัน แต่เป็นที่สร้างโพสต์สร้างโพสต์เคาะเข้าไปครับที่สร้างโพสต์
นายหมอคอมสิทธิโชค
แล้วก็ปัดไปที่
เลือกความเป็นเพิ่มโพสต์ลงในคุณกำลังคิดอะไรอยู่
คุณกำลังคิดอะไรอยู่
ช่องข้อความแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขคุณกำลังคิดอะไรอยู่
หนึ่งนิ้วแตะ2 ครั้งคีย์บอร์ดขึ้นมาเช็คก่อน
นายหมอคอมสิทธิเอกว
ภาษาไทยละ
นหลบ
ผมก็ชอบใช้ป้อนตามคำบอกเนาะ
Return ป้อนตามคำบอกปุ่ม
กดป้อนตามคำบอกครับ 1 2 3
แตะสองครั้งเพื่อเริ่มการป้อนตามคำบอกใช้สองนิ้วแตะสองครั้งเมื่อบอกเสร็จ
1นิ้วแตะที่ปุ่มป้อนตามคำบอกนะ สวัสดีครับ อ๋อเนี่ยครับ
แทรกสวัสดีครับแล้ว
เนี่ยอยู่ๆเรายังไม่ได้กดหยุดเลย พิมพ์ได้แค่สวัสดีไป บางคนบอกว่าไม่เข้าเลยด้วยซ้ำ คือ เขาคือตุ๊ดแล้วก็ตุ๊ดเองโดยที่หยุดเองอะ่ะ แต่ว่าเพื่อนๆใน iOS Lover และหลายๆที่แนะนำมานะครับ ก็มันเป็นแค่ครั้งแรกเพื่อนๆครับ เราก็กด จะลบทิ้งก็ได้ ลบทิ้งก่อน
หอ ลบ ว
ลบอย่างเงี้ย
ไม้หันอาก สอ
แล้วเราก็ป้อนตามคำบอกใหม่ เราจะใช้2นิ้วเคาะ2ครั้งก็ได้นะ คือครั้งแรกมันจะเป็น แต่ครั้งต่อไปไม่เป็นลองใหม่2นิ้วเคาะ2ครั้งปึ๊กปึ๊ก ทดสอบนะครับ ดูซิว่าคราวนี้จะเป็นหรือเปล่า หรือเป็นแค่ครั้งแรกครั้งเดียว รอบนี้ไม่เป็นครับเพื่อนๆครับ ผมต้องหยุดเอง2นิ้วเคาะ2ครั้งปึ๊บปึ๊บ
แทรกทดสอบนะครับดูซิว่าคราวนี้จะเป็นหรือเปล่า หรือเป็นแค่ครั้งแรกครั้งเดียวรอบนี้ไม่เป็นรับเป็นเพื่อนครับผมต้องหยุดเองสองนิ้วเคาะสองครั้งแล้ว
ดังนั้นครับเพื่อนๆ ตอนนี้ Facebook ของใครเป็นเนี่ยอยู่ๆ2นิ้วเคาะ2ครั้ง หรือแตะไปที่ปุ่ม
ป้อนตามคำบอกปุ่ม
ป้อนตามคำบอกนะครับ
แตะสองครั้งเพื่อเริ่มการป้อนตามคำบอกใช้สองนิ้วแตะสองครั้งเมื่อบอก
แล้ว อยู่ๆตึ้งแล้วพูดเสร็จยังไม่ทันอะไรมันหยุดมันตัดเนี่ยมันตึ้งตัดเองโดยเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็ถ้ามันพิมพ์อะไรผิดๆถูกๆไปก็อาจจะลบทิ้งไปก่อน หรือถ้าไม่ได้พิมพ์อะไรลงไป ก็อาจจะกดป้อนตามคำบอกรอบที่2หรือกดเว้นวรรคบางคนบอกว่าป้อนตามคำบอกรอบที่1พิมพ์ไม่ได้เนี่ยก็เคาะเว้นวรรคเอาแล้ว เคาะเว้นวรรคยังไงอย่างนี้
วักวักนิ้วเคาะสองครั้ง
วรรค ก็ spacebar ไปแล้วคราวนี้เราก็ป้อนตามคำบอกตามวิธีที่คุ้นเคย คุณจะใช้ที่ปุ่มไมโครโฟนป้อนตามคำบอกแตะไปเจอ1นิ้วแตะ2ครั้งหยุดก็1นิ้วแตะอีก2ครั้ง หรือจะใช้2นิ้วเคาะ2ครั้งพอตึ้งพูดพอจะหยุดก็2นิ้วเคาะอีก2ครั้ง ก็จะทำได้คือมันเป็นแค่รอบแรกนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็คงจะต้อง ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่ฝั่ง iOS หรือว่าเป็นที่ฝั่ง Facebook คงต้องรอฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยนะครับ เพราะที่แสดงความเห็นหรือที่อื่นๆ ไม่เป็นใน Line ไม่เป็นในโน้ตไม่เป็นในอื่นๆ ไม่เป็นเลย เป็นเฉพาะสร้างโพสต์ใหม่ของ Facebook บน iOS เท่านั้นอ่ะนี่ก็เป็นผมมาลองให้ดูว่าทำได้จริงไม่ได้มาสาธิตอะไรนะครับ แต่มาลองว่าสิ่งที่เพื่อนๆแนะนำ มันทำได้จริง ก็ขอบคุณนะครับ ก็ผมก็ขอเป็นสื่อคนหนึ่งที่นำสิ่งที่เพื่อนๆบอกเล่า 90 ในกลุ่มมาเผยแพร่วงกว้างขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆกลุ่มอื่นๆ ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่ม เดียวกับเรา ผมก็เป็นสมาชิกในกลุ่มด้วยก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับกับผมสีโชควรินันท์บริการหมอคอม 1414 พลัสครับ สวัสดีครับผม อ่านเจอเลยลองด้วย